จิตมันมีพลังนะจิตมันมีพลังงานคนเราชอบพูดถึงปฏิหารหลวงปู่ด,ดูลบอกปฏิหารไม่มีมีแต่พลังงานของจิตนั่นอย่างเวลาจิตเราเป็นบุญเป็นกุศลนี่มานะแล้วเราจะส่งให้สัตว์พวกเปรตพวกผีพวกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราอุทิศส่วนบุญได้ แต่กับมนุษย์เนี่ยอยุทิศส่วนบนไม่ได้เขาไม่รับหรอกนะเขาไม่รู้เรื่องแต่เราส่งกระแสของความปรารถนาดนะีภาษาโบราณล้วแผ่เมตตานะแต่พูดยุคข,ของเราคือส่งความปรารถนาดีไปต้องปรารถนาดีจริงๆนะไม่ใช่ปรารถนาปลอมๆกระแสของความปรารถนาดีมันเป็นพลังงานของจิตนะ นี้ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆพลังนี้แรงแล้วถ้าหลายๆคนตั้งความปรารถนาด้วยกันพลังงานยิ่งเยอะใหญ่เลยวัตถุทั้งหลายเนี่ยมันก็มาจากพลังงานอีกทีหนึ่งเมื่อเราช่วยกันสร้างพลังงานที่ดีให้กับโลกนี้อย่าสร้างพลังงานที่เร็วโลกก็เสียสกปรกไม่น่าอยู่มากขึ้นมากขึ้น เหมือนทุกวันภาวนานะแล้วก็ส่งความปรารถนาดีไปยังสัตว์โลกทั้งหลายฝึกนะฝึกตัวเองทุกวันถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะเราไม่ต้องพูดเรื่องสมาธิเลยสมาธิมีอยู่แล้วในขณะจิตที่เรามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเนี่ยจิตเป็นกุศลนะ จิตมีสติจิตมีสมาธิแต่ถ้าเจืออกุศลลงไปนะเช่นอย่างอยากให้คนนี้เขาได้ดีแต่อย่าดีเกินไปนะอย่าดีกว่าเรานะอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ละปรารถนาดีก็นั้นให้เขาดีเต็มที่ไปเลยตั้งใจไว้นะจิตของเราจะมีพลังแล้วพลังของจิตตัวเนี้มันมหาศาลนี่จริงนะ